ทุกคนผักสวนครัวหลังบ้านนะคะ ผ่านค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องชีวิตในนอร์เวย์วันนี้นอร์เวย์นะคะ 16 องศาค่ะ ฝนไม่ตกแต่ว่า อากาศก็หนาวอยู่นะคะ วันนี้ออกมาข้างนอก เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศจริงๆนะคะ ว่าชีวิตในนอร์เวย์เป็นยังไงนะคะ ก็วันนี้ จะมาอัปเดตนะคะ ต้นแอปเปิลนะคะ หลังจากที่ ดอกร่วงหมดแล้วมันก็จะเริ่มเขาเรียก มีผลออกมาใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดต ผลแอปเปิลนะคะ แล้วก็จะมี เก็บผัก สวนครัวหลังบ้านนะคะ ก็เดี๋ยว แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆตามมาด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามกันนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาเก็บผักสวนครัวหลังบ้านนะคะ นี่มีคะน้านะคะ แล้วก็ผักสลัดนะคะ ยังคิดเมนูไม่ได้นะคะ เดี๋ยว ค่อยคิดนะคะ อันนี้เป็น ผักคะน้าที่ ซื้อต้นกล้ามานะคะ อันนี้ ลองมาปลูกก่อนนะคะ ก็เลยมีแค่นี้เพราะว่าเป็นคนที่ ปลูกผัก อะไรแล้ว
Okay.
ไม่ค่อยขึ้น เดี๋ยวอันนี้สลัดนะจ๊ะทุกคน ใช้มือดีกว่าถนัดกว่า นี่เด็ดอะไรจ้า
Okay.
ทุกคนผักสวนครัวหลังบ้านนะคะ คะน้านะคะคะน้า2ต้น ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะ แล้วก็ผักสลัดนะคะ นี่3ต้นแล้วได้แค่นี้ดีใจมากๆเลยค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ปลูกผักกินเองกับเขาบ้างนะคะ นี่ปลอดสารพิษ 100% นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวคิดว่านะคะว่าจะไปซื้อต้นกล้าแล้วก็มาปลูกอีกนะคะ เพราะว่า อันนี้คือทดลองเฉยๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่อย่างที่บอกคือเป็นคนปลูกอะไรแล้วไม่ขึ้นแล้วบวกกับตอนนี้ก็คือมีทากอะค่ะจะ มากินใช่ไหมคะตอนกลางคืนเพราะว่าเราไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีโรงปลูกผักใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือ ผ่านค่ะ วันนี้เราจะมาตัดนะคะ ต้นทิวลิปนะคะที่มันตายไปแล้วนะคะก็จะตัดต้น นะคะ ออกแล้วก็เดี๋ยวปีหน้านะคะมันก็จะขึ้นมาอีกทุกๆปีนะคะ อันนี้คุณสามี บังคับให้มาตัดค่ะทุกคนเพราะว่าปกตินางจะเป็นคนทำไง แล้วทีนี้นางก็บอกแล้วอเจ้าก็ต้องทำ <laughs> นะคะช่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะตัดเอาไปทิ้งนะคะแล้วก็ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวปีหน้ามันก็จะขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะคะ ทุกคนมาดูผลแอปเปิลที่สวนหลังบ้านกันค่ะ เย้ นี่นะคะ โอ้ รู้สึกว่าปีนี้เยอะนะคะทุกคน ทุกคนปีนี้ ออกผลเยอะมากนะคะแต่ยังเขียวๆอยู่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะมัน คล้ายๆใบ นะคะแต่ว่ามองด้วยตาเปล่าคือแบบ เยอะมาก Vent litt, vent litt, jeg tok video เนี่ยเพื่อนๆดู เยอะมากเลยค่ะว้าว นอกจากต้นแอปเปิลแล้ว เราก็ปลูกต้นบลูเบอร์รี่ไว้กินเองด้วยค่ะปลูก เมื่อเดือน เมษาปีที่แล้วนะคะก็ได้เก็บกินอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้กำลังออกดอกอยู่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าออกผลแล้วจะมาอัปเดตนะ นี่ค่ะบลูเบอร์รี่ประมาณนี้ปลูกไว้2ต้นนะคะ นี่กำลังออกดอก คิดว่าปีนี้น่าจะ ออกผลเยอะนะคะแล้วก็ปีนี้เราก็ปลูกองุ่น ไว้กินเองด้วย เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ว่าจะได้กินหรือเปล่า ดอกนี้คือดอกต้นหอมนะคะเพื่อนๆ เพิ่งรู้ว่าดอกต้นหอมออกเป็นสีม่วงแบบนี้ ตอนอยู่ที่นอร์เวย์แหละค่ะเพื่อนๆ คล้ายๆดอกบานไม่รู้โรยนะคะ สวยจัง เพื่อนๆพักเบรกมาทำเมนูมื้อเที่ยงคะน้าหมูกรอบกันค่ะ ทุกคนเมนูคะน้าหมูกรอบคะน้าจากสวนหลังบ้าน เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทานมื้อเที่ยงพร้อมๆกัน เดี๋ยวเรามาชิมคะน้าหมูกรอบพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่เป็นคนชอบกินข้าวนะคะ มากกว่ากับ เรามาชิมเลยจ้า อร่อยมากค่ะทุกคนต้องชมตัวเอง <laughs> นะคะ จะบอกว่าดีใจมากๆนะคะ ที่สามารถปลูกผักไทยนะคะ กินเองได้ ถามว่าซื้อที่ร้านได้ไหมร้านขายของไทยซื้อได้นะคะ แต่ว่าผักไทยก็จะมีราคาแพงนะคะ และบวกกับช่วงนี้หน้าร้อนซึ่งสามารถปลูกผักได้ก็เลยลองปลูกผักคะน้านะคะก็ สำเร็จนะคะ แล้วก็ดีใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือสามารถทำอาหาร <laughs> ให้ตัวเองกินได้ค่ะ ปลูกผัก แล้วก็เอาผักที่ปลูกนะคะ มาทำอาหารให้ตัวเองกินได้นี่คือดีใจมากๆเลยนะคะ <laughs> ปีละครั้งนะคะ ทุกคนปลูกผักช่วงหน้าร้อน นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตในต่างแดนชีวิตในนอร์เวย์ของเราอยากกินอะไรก็ต้องทำกินเอง อะไรที่พอจะทำได้นะคะ ก็จะทำอย่างเช่นการปลูกผักซึ่งสามารถปลูกได้แค่ปีละครั้งก็คือช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็ลองปลูกดูนะคะ ก็ทำได้นะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะ นี่แหละค่ะ ที่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ชีวิตในต่างแดนก็ไม่ได้ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากนะคะ อยู่ที่การปรับตัวของแต่ละคนนะคะ อย่างตัวเราซึ่งต้องปรับตัวหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการทำอาหารนะคะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องได้มาทำอาหารให้ตัวเองกินนะคะ <laughs> คือให้ตัวเองกินเป็นหลักเลยนะคะ นั่นแหละก็ต้องฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะ อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองค่ะ ในวันนี้ก็ขอฝากคลิปเมนูคะน้าหมูกรอบจากสวนหลังบ้านไว้ด้วยนะคะ ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนอย่างมีความสุข เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ ทุกคนกินข้าวเที่ยงเสร็จไปซื้อดอกไม้มาปลูกด่วนๆค่ะ วันนี้วันอาทิตย์แต่ว่าร้านเปิดเที่ยงถึง6 โมงนะคะ ร้านขายดอกไม้ต้นไม้